รถยังไม่ได้รถยังไม่ได้แต่ได้งานแล้ว
ต้อง รถยังไม่ได้เลย ใช่รถยังไม่ได้เลยแล้วก็บอกลูกบอกว่าเนี่ยแม่ได้งานแล้วนะลูกบอกว่า ลองทำหรือยัง ได้รถหรือยัง
เออ
เออทำก่อนไหมจะเริ่มทำกี่โมงสอนหนูหรือยัง
นั่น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  ระวังลูกกุญแจจะระวังพวงกุญแจจะหาย
<laughs> สรุปกุญแจอยู่
กุญแจอยู่พวงกุญแจหาย
แต่พวงหาย
ระวังนะคะ ตรงกลางค่ะพี่ต้อแล้วก็ดึงขึ้น โอเค อันนี้ขอสารภาพ
แต่ว่ามันลอกได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ขอสารภาพโดนอันนี้
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาสติกเกอร์มาแปะก็ได้
สติกเกอร์หรือว่าหนุนไอ้นี่ให้หน่อยหนุนโฟมก็ได้ค่ะหนุนโฟมหน่อย
อ๋อเออเออเออ
หนุนโฟมตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันสีกับตัวมือจับ
อ๋อค่ะ
ตึง ฝาข้างค่ะ ฝั่งเดียว ลงค่ะ เลื่อนเลยค่ะ <laughs> ไหวไหมคะ อุ้ยเสียววะเสียวเล็บอ่ะ
อ๋อต้องตรงกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงกลางเพราะว่าตอนนี้ฝั่งนี้จะหนักกว่า
อ๋อตรงกลาง
คนเดียวเลยอ่ะ
อ่ะประมาณนี้ ก็
อันนี้ยกได้เลยค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้แป๊บนึงนะพี่โต้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้มันจะมีตัวล็อก
เอาลง อ๋อ
แล้วก็วาง
โอเค จ้ะ
อันนี้ด้วย
โอเค
ใช้ไปเต็มๆเลย
อือฮึ
ช่ำ มาฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้ยัดมา
ทำถูกใจมากด้วยความน้องสดใสสีสันแบบว่าเปิดรับดวงเฮงๆเปิดรับขายของเงินทองปังๆเออพี่มีเรื่องถามน้องปุ๋ยนิดนึงสมมุติว่าเราจดทะเบียนรถนะคะแล้วสีรถมันจะมีปัญหาไหม
นี่ ปุ๋ยจะถามพี่ต้อว่าพี่ต้อจะให้ปุ๋ยจดเป็นสีฟ้าหรือสีขาว
ต้องสีฟ้าแหละเพราะว่าใช่ใช่
ต้องสีฟ้าอนาคตก็คือก็ยังเป็นสีฟ้า
ใช่ก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่
ปุ๋ยก็จะจดเป็นสีฟ้าให้ค่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่ขนส่งเขาจะดูอะค่ะเขาก็จะดูว่าพื้นที่ของสีอะค่ะเกินเกิน60%ของตัวรถอะค่ะว่าสีไหนอะเยอะที่สุด
อ๋อ เยอะที่สุดอ๋องั้นก็ให้เป็นสีฟ้าไปเลย
ก็จะให้เป็นสีนั้นไป ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
ใช่ใช่
ฝั่งนี้พี่ต้อทำเองเลยนะ เริ่ม ผลักเข้าไปหน่อย โอเคสปริง ค่ะ เกี่ยวด้านข้างค่ะ โอเค มาตรงกลางแล้วงัดขึ้นค่ะ ฝาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้พี่ต้อ ยกนิดนึงค่ะโอเค เดี๋ยวพี่ต้อเอาให้สุดเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ๋อโทษทีค่ะ เราเอาผ้าไปดันไว้
อ๋อผ้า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 
ทำท่าเหมือนยกไหวเลยเข็นเด้อ
อ่ะโอเคพี่ต้อดันไป อะไรนะเข็น
ทำท่าเหมือนจะยกไหวแล้วทำท่าเมื่อกี้ทำยก
ใคร
คุณนั่นแหละ แหม
น้องชาม น้องชาม
ไฟไหม้
หนุนขายพี่ต้อเลย
ถ่ายตลอดเนี้ย
ขายตลอด
โอ้โหพอเปิดปุ๊บนี่กางเต็นท์ได้เลยนะคะ
นี่ไง
เนาะ
present เองแล้วนะ
นอนรอลูกค้า
นอนรอลูกค้าค่ะ
ตอนนี้โซลาร์เซลล์หวีเปิดไฟไว้แล้วนะคะพี่ต้อ
จ้ะ
ชาร์จเต็มแล้วแต่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือพอจบจากนี้แล้วจอดรถ
มันก็ยังได้อยู่
<laughs> ได้ไหม รถจะจอดในที่ร่มใช่ไหมคะหรือว่าจอดกลางแดด
พี่ว่าน่าจะกลางแดดเพราะว่าบอกเขาไว้ว่าเป็นโซลาร์เซลล์ไม่ได้ใช้ไฟในงานแรกนะของหมอราม
กลางแดด อ๋อค่ะแล้วไม่แล้วตอนเนี้ยก่อนที่จะจอดที่บ้านพี่ต้ออะค่ะจอดในร่มใช่ไหม
อ๋อน่าจะกลางแดด
กลางแดดเหมือนกัน โอเคจ้ะ ถ้ากลางแดดนะคะเดี๋ยวปุ๋ยแนะนำก่อน
อ่ะแนะนำจ้ะ
ตอนนี้ ระบบเปิดหมดแล้วค่ะถ้าเกิดเราจะใช้ไฟเราแค่กดตรงนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวรอให้ไฟเขียวขึ้น
ค่ะ อือฮึ
สักพักหนึ่งนะคะจอด อ่ะโอเค
อือฮึ
พอไฟเขียวขึ้นก็คือเราใช้ไฟได้ปกติเลยค่ะนะคะ อ่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ต้อนะตอนนี้ก็คือจะจอดถ้าจอดกลางแดดแล้วในรถมีใช้ไฟอะไรไหมคะ ถ้าจอดระหว่างรอออกงานตอนนี้
อาจจะต้องมีอาจจะต้องแช่ของ
เปิดไปก่อนใช่ไหมอ๋อโอเคได้ อ่ะโอเค <laughs> ไม่ถึง
พี่
ขอปีนได้ไหมพี่ต้อ
ถึง มาข้างนี้ป่ะ
ไม่ถึงปุ๋ยก็ไม่ถึงอยู่ดีแต่พี่ต้อเห็นใช่ไหม
เห็นอ่ะ
อ่ะงั้นปุ๋ยขอปีน <laughs> ขออนุญาตค่ะ เอาโอเคมันจะมี
ตัดออกตัดแค่นี้นะตัดแค่นี้
<laughs> มันจะรู้เลยนะ
อ่า
อ่ะ มันจะมี1 2 3 1 2 3
อืม อืม
ตอนนี้ค่ะเราเปิดชาร์จหมดเลยก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นชาร์จตัวของโซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้รถนานๆเราไม่ได้เปิดไฟในนี้เพื่อใช้อะค่ะให้กดตัวนี้ลงมา นะคะเพื่อที่จะไม่
ไฟ
ให้ไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่เพราะว่าถ้าเกิดชาร์จเต็มเกิน100อะค่ะแล้วเราไม่มีการใช้ไฟอะแบตเตอรี่มันอาจจะเสื่อมไวได้
อืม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  อือฮึ อ๋อได้เข้าใจค่ะค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าเรา พักการชาร์จแบตไปนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันค่ะฝั่งนี้ก็คือถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราใช้ไฟหมดใช้ไฟแบตเตอรี่หมดแล้วไม่มีแสงแดดให้เราได้ใช้
ค่ะ
ตัวนี้ปุ๋ยเปิดไว้ก็คือพี่ต้อเอาสายที่พี่สุบินมาให้อะค่ะเสียบชาร์จกับไฟบ้านเพื่อชาร์จไฟให้ลงแบตเตอรี่
อือฮึ อืมอืมอืม อืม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 
นะคะ
จ้ะ
นี่ก็คือแค่2ตัวนี้เอง
ค่ะแล้วตัวนู้นน่ะตัวนู้นไม่ต้องไป
ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรใช่ค่ะ
สับลงเลยอืมอืมอืม
ประมาณนี้แต่เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ชาร์จไปก่อนละกัน
ค่ะ
ระวังนิ้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดระบบไฟงงยังไงพี่ต้อคุยกับพี่สุบินเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
<laughs> ไงเปิดพัดลมเลยละกัน โอเค สายไฟปลั๊กก็จะคืออยู่ตามจุดนะคะ
อืม
สายไฟอันนี้ต่อนี่ อันนั้นเป็นในนี่ค่ะอะไรนะ กล้องวงจรปิด
อ๋ออ๋อ
อุ๊ยอันนี้ไม่ถึงอ่ะ ปลั๊กอันนี้ไม่ถึงใช่พี่ต้อต้องเอาปลั๊กพ่วงแล้ว
พี่ต้องเอาปลั๊กพ่วงมา พี่ต้องใช้ปลั๊กพ่วง
ไม่พ่วงก็คือพ่วงมาฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่พ่วงก็คือไปทางนี้ใช่แขวนไว้ใกล้
ใช่ เพราะว่าสายไปฝั่งนู้น ปุ๋ยเข้ามานี่เลยแล้วกัน
ๆโอเคค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟกดได้ ไปอีกหนึ่งอัน <laughs> เอาง่ายๆนะ ตอนแรกพี่ต้อคือฝั่งปีกเอาแบบนี้
ค่ะ
ค่ะแต่ช่างเจาะไฟไปก่อน
ตอนนี้ก็โอเคทุกอย่าง
ทำไมถึงจะเอารถออกมาใช้อะคะ
ก็ตอนนี้งานอย่างเดียวอ่ะมันก็อยู่ไม่ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวงานอย่างเดียวอยู่ไม่ได้แต่งานอย่างเดียวก็ไม่ได้ว่างไหม
งาน ไม่ได้ว่างเลย มันก็ยังมีเวลาที่เราได้อยากจะแบบขายของหรือทำกิจกรรมเพราะว่าอนาคตเราอ่ะมันไม่แน่นอนไงเราจะทำงานไปตลอดชีวิตอ่ะบางทีอ่ะ มันก็ไม่ได้ไงมันก็จะต้องหาอะไรที่มันทำเพื่อเป็นแบบงานของเราธุรกิจของเราเออซึ่งการค้าขายเราก็แบบเราน่าจะเหมาะที่สุดอ่ะเราน่าจะเหมาะกับการค้าขายมากที่สุด
ค่ะ อือหือ
แล้วเราเป็นพวกสายหวาน
จริงเหรอ
เออ
<laughs> เขินกันเลยเนี่ย เออจริงเหรอ
เราเป็นพวกสายหวาน
นี้ไม่ชัดเลย
สายหวานจริง
ไม่น่าใช่นะสายมาดแมนมากเลยอ่ะ
แก้มแดงจมูกแดงหมดแล้วนะ
เขินตั้งแต่วันแรกที่เห็นนะตั้งแต่ที่เจออ่ะเออที่คุยมาคือแบบอื้อหือ
<chuckles>
ขนาดวันนี้มายังแบบขนลุกเลยยังไม่เคยแบบว่าอะไรขนาดนี้ตื่นเต้นอ่ะ ค่ะพี่ต้อตอนนี้ปุ๋ยถามได้ไหมว่าพี่ต้อทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ทำบัญชี
ค่ะพนักงานบริษัท
เป็นบริษัทเกี่ยวกับพวกPR Agency
อืม
อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นก็ทำเป็นบัญชี แอดมินทั่วไปเลยทีนี้ มันไม่พอไง ด้วยความเราอยากขายของด้วยภาระที่เราต้องมีหรือด้วยอะไรต่างๆนะแล้วเรายังมีแรงอยู่เราพอที่จะทำได้เราก็ต้องรีบทำรอไปมันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะแบบถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม ค่ะ <laughs> เออใช่ใช่
เราก็ต้องหาด้วยตัวเราเอง
อืมค่ะ
ไปขอเจ้าแม่กวนอิมมาแล้วก็ท่านก็ไปขอท่านว่าขอให้ค้าขายร่ำรวยขอให้
อืม
แบบ มีงานเข้าเยอะๆซึ่งก็อ่อยไปหลายๆหลายๆโพสต์
อ่าฮะ
ก็ได้มางานก็เลยแบบ
อื ม เออรถยังไม่ได้รถยังไม่ได้แต่ได้งานแล้ว
ต้อง รถยังไม่ได้เลย ใช่รถยังไม่ได้เลยแล้วก็บอกลูกบอกว่าเนี่ยแม่ได้งานแล้วนะลูกบอกว่า ลองทำหรือยัง ได้รถหรือยัง
เออ
ทำก่อนไหมจะเริ่มทำกี่โมงสอนหนูหรือยัง มันไม่ยาก
อ่า
ของนี้มันไม่ยากใช่ใช่ก็เลย ได้งานแล้วเราก็รู้สึกโอเคแล้วมันเหมือนมันมีกำลังใจอ่ะ แล้วขนาดเรายังไม่ได้รถเลยอ่ะเรายังมีงานเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคือจะบอกว่าทุกคนน่ะอย่าแบบอย่ามันนิ่งอยู่เฉยๆอย่าขี้เกียจอย่าเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เราอ่ะชีวิตเรามีคุณค่า
อื ม ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เป็นภาระของใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ขายอะไร
ขายอะไรครับ
ขายบิงซูค่ะเป็นบิงซูน้ำแข็งใสว่าจะขายคู่กับตัวเครปเย็น ซึ่ง
เอฟเย็น
บ้านเราอ่ะเมืองร้อนเนอะเราก็เลยคิดว่า ไม่เล็กอย่างนึงอ่ะตอนแรกอะจริงๆอ่ะอยากจะขายเป็นพวกน้ำเป็นกาแฟสดหรือว่าเป็นน้ำอะไรต่างๆ
อือหือน้ำชงอะไรอย่างนี้
แต่น่าจะมีแบบ
เยอะแล้ว
คนขายเยอะแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นงานจัดที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็จะเริ่มขายด้วยน้ำซึ่งโอเคก็เข้าใจได้ว่า กำไรมันเยอะ
อื
การขายคนขายน้ำกำไรมันเยอะ
ม อืมหืมค่ะ
แล้วก็บางทีอ่ะของที่เก็บรักษามันไม่ต้องมันจะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ ทีนี้ก็เลยอ้าวคนขายเยอะแล้วทำไงดีอ่ะคิดสิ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 ก็เลยเป็นบิงซูเพราะว่าชอบทานบิงซู ชอบทานร้านร้านหนึ่ง อะไร up up อะไร up up อะไรยูยูอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่าได้ได้ได้ <laughs> มีการแบบไม่
เดี๋ยวเขาเข้าเดี๋ยวเขาเข้า
บิด
up up อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เลย
ชอบทานแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเองอ่ะมันไม่น่ายากนี่มันไม่ยากจริงๆอ่ะเพียงแค่ว่าเรามีอุปกรณ์แล้วเรามีความชอบเราลองเราอาจจะคิดสูตรใหม่ๆเพื่อให้ในตลาดเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่เหมือนใครนะต้องมาลอง
อืมค่ะงานแรกที่ไหนคะพี่ต้อ
งานแรกจะเป็นที่มอค่ะมอมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หอสมุดกลางในมหาวิทยาลัยมาเจอนะคะน้องฉ่ำได้วันที่8ที่9นะคะงานมันจะมีวันที่8ถึง12แต่ว่าฉ่ำมันจะไปวันที่8
อืม ค่ะ
9แล้วก็12
สองอ่า
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่9โมงถึง16นาฬิกา6โมงเย็นค่ะจะมีดนตรีมีกิจกรรมหลายๆอย่างลองมาดูกันนะคะลองมากันเยอะๆ
อื ม มีว่างกันไหมแปดเก้าเอ้ยแปด
แล้ววันที่8 เสร็จปุ๊บเปิดเลย
แปดแปดส่ง
8 โรงเรียนส่งเสร็จก็ต่อเลย
ต่อเลยฮะ
ถ้าทีมงานไปอ่ะกรุณาแจ้งล่วงหน้านะคะเพราะว่าน้ำแข็งก็ถังน้ำแข็งก็มี
อ๋อโอเค <laughs>
ที่เก็บอะไรก็มี กรุณาแจ้งล่วงหน้านะคะจะได้เอาเก้าอี้ไปเผื่อด้วยนั่งคุยกันค่ะนั่งคุยกัน
อ่าได้ได้ อ่า อ๋อจะหมดแล้วใช่ไหมอ่าอ่าพี่ต้อเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว <laughs> ไม่มีสำรองมาเหรอแบตอะ สำรองก็หมดอ่า
ไม่ ได้ตัด
อ่าโอเคก็พี่ต้อฝากร้านปุ๋ยหน่อยเป็นยังไงบ้างคะการติดต่อหรือว่าการดูแล
จ้ะ คือใช่คือเหมือนกับว่าเราเหมือนเชื่อมจิตหากันได้อ่ะ คือไม่จริงๆนะพี่อะหาดูเกี่ยวกับการแต่งรถ
เชื่อยังไงวะ
การทำรถการทำสีรถการหารถขายของมาเจอน้องปุ๋ยคนแรก
คนแรกเลยเหรอ
มา เจอคนแรกแต่ยังไม่ได้แบบว่าจะทักไปหานะก็ยังมองหาร้านอื่นๆร้านอื่นๆต่อ
อืมค่ะ
แต่การดูแลเอาใจใส่หรือการ present การขายงานแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยการแบบไปส่งมอบการแบบ ห่วงใยดูแลใส่ใจลูกค้าเนี่ยพี่ว่ามัน touch มากอ่ะ